เอาสวัสดีครับ สวัสดีมาให้ความรู้นะครับ หน้านี้ไม่ต้องกลัว ว่าข้าวจะเสียหายนะครับ เป็นหน้าหนาวนะครับ ไม่ต้องกลัวเปียกนะครับ ก่อนที่เราจะเกี่ยวนะครับ ตอนเช้าให้เกี่ยวประมาณ9 โมงเป็นต้นไปนะครับ เพื่อให้ข้าวนั้น น้ำหมอกมันติดข้าวนั้นให้มันหายชื้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่าข้าวจะ เสียนะครับ เพราะไม่ใช่หน้าฝนนะครับ เป็นหน้าหนาวครับ เป็นข้าวนาปีนะครับ ข้าวนาปังกับข้าวนาปีแตกต่างกันนะครับ ข้าวนาปังจะเป็นช่วงหน้าฝนนะครับ ส่วนข้าวนาปีเป็นช่วงหน้าหนาวนี่ครับจะเก็บเกี่ยว ไม่ต้องกลัวว่าจะต้องเสียหายอะไรมากมายนะครับ ข้าวล้มก็ไม่มีปัญหาครับ ข้าวล้มก็เกี่ยวได้สบายครับ แต่ หน้านี้ไม่เป็นไรครับ น้ำไม่ท่วม เพราะฉะนั้น ชาวนาสบายใจได้เลยครับ วันนี้มาเกี่ยวข้าวเบอร์ 79 นะครับ สำหรับ รถเกี่ยว หน้านี้อารมณ์อากาศเย็นดีครับ คนขับนะครับ หลับแล้วมั้งครับ อากาศเย็นดีจัดนะครับ เป็นตู้แอร์นะครับ คนขับทำเป็นรถเกี่ยวตู้แอร์นะครับ เกี่ยวยาวๆไปเลยครับไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าคันนาไม่ค่อยสูงครับ ขึ้นได้สบายครับ ไม่ต้องเสียเวลาจะต้องมาขึ้นคันนาเก็บ ทีละอันสองอันนะครับ เกี่ยวสบายๆไปเลยครับ ครับเก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆครับ ไม่ต้องกลัวครับ ฝากติดตามช่องนะครับ พาทำพารวยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเราด้วยนะครับ